สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
มาพ้อกันอีกแล้วครับ ช่องหนึ่ง
นกพากินแซ่บ
พากินแซ่บครับ พี่น้องมื้อนี้มีเมนูจากทางบ้านมาฝากครับ พี่น้องครับ ปลาสะอี ยกขึ้นให้ดูสิ ปลาสะอี
อันนี้ปลาสะอีนะคะ
อยู่ อันนี้ปลาสะอีนี่สิอยู่แม่น้ำโขงนะพี่น้องครับ อยู่แม่น้ำโขง อันนี้คุณพ่อ เพิ่นเอามาฝากแล้วก็เพิ่นเฮ็ดมาให้กินมาสู่กินพร้อม
วันนี้ฝีมือพ่อปู่นะพ่อปู่ทำให้กิน
นี่ครับ
ก้อยปลาสะอีค่ะ
ครับแล้วก็ จิ้มจุปลาสะอีพี่น้อง ต้มทั้งโตก้างหัวครับ
ต้ม
อันนี้แจ่วขี้ปลาสะอีครับแกมกับผักหลายๆโอ้ยโดนๆจังสิได้กินครับพี่น้องครับขึ้นหน้าหนาวหน้าหนาวเสร็จแล้วก็มาขึ้นหน้าร้อนนี่ครับ มันสิถูกช่วง ออกหนาวแล้วก็มาร้อนครับปลาสะอีสิขึ้น หากินยากครับเมนูนี้ครับผู้ใดบ่เคยกินครับ มีเฉพาะในแม่น้ำโขง
ให้
นะครับปลาสะอี
เนาะคนอยู่แถวนั้นจะได้กิน
ครับคนอยู่แถวนั้นสิได้กินครับพี่น้องคนอยู่แถวนี้ก็สิหากินยากแน่นิดนึงอ่ะมามันสิเห็นบ่ล่ะ มุมหามุมยังบ่ได้พี่น้อง <laughs> มาครับพี่น้องครับกินข้าวนำกันครับเนี่ยใส่แจ่วขี้ปลาครับ หากินยากครับปลาสะอี ขี้ปลามันสิออกขมๆพี่น้อง ปลาสะอี ลองกินดู <laughs> แกงผักกระโดน ผักกระโดนก็ไปเจออยู่ตลาดเมื่อวานเนี่ย เข้ากันเลย
ขมขม แต่ ปลาสะอีนี่ก้างเยอะเวลากินต้องระวัง
ก้างเยอะต้องระวังครับพี่น้อง ในรอบ30 ปีพี่น้องคุณพ่อเพิ่นเฮ็ดให้กิน <laughs>
อยู่แถวนี้ไม่มีเตาถ่านปิ้งก็ใช้อบอ่ะ ก้างเยอะนะ ก้างเยอะต้องบี้บี้
คุณพ่อมันขึ้นมามือว่านก่อนครับ ปลาเนี่ยก็อยู่อำเภอชนุมานครับพี่น้องครับ อันนี้มันก็กินได้นะครับ กินได้ทั้งหนังทั้ง
หนัง
อันนี้เลยครับพี่น้องทั้งเกล็ดเลย แซ่บ ผมเป็นคนอำเภอชนุมานครับจังหวัดอำนาจเจริญ ใกล้ๆครับเขมราฐ
ต้องระวังก้างเยอะ ก้างจะเป็นก้างน้อยๆ
ขี้ปลาอร่อย ขมดีมากเลย แซ่บครับพี่น้อง ผู้ใดบ่เคยกินต้องลองครับ แต่ปลาสะอีนี่มันจะมีแต่ในน้ำโขงครับ กินได้ทั้งหัว
ก้าง
กินได้ทั้งหัวเลย อยู่แถวบ้านจะคันใส่มดแดงครับพี่น้อง ที่เข้ากัน สด กินได้เบิดขี้มันก็กินได้พี่น้องกินได้เบิดเลย กินได้ทั้ง หากินยาก กินได้เบิดหัว มันขนาดครับ อร่อยไหม อร่อยไหม อืม
มีผักแว่นด้วยนะผักแว่นหลบอยู่
จิ้มผัก ตกน้ำ หอมหมกใหญ่
อืม
ครับ ระวังตะกร้าง ก้างกินได้ไหมก็กินได้ <coughs> ขี่มัน นี่ ใส่เลย
ก้างมันเยอะ
กลางหลายว่ามันปลาตะเพียนครับพี่น้อง
อ๋อ
อืม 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 ว้าว
อืม
ซอยจุ ซอยจุปลา
เปรี้ยวไหม
เปรี้ยว สิออกขมๆ แซ่บครับ ใส่เลย อืม
ปลาสะอีนี่มันเยอะ
อืม สดเลยครับ รสคำใหญ่ๆ <coughs> กินสิเบิดผู้เดียวได้นี่
อืม
ครับ โดนๆจะได้กินครับ
นานๆจะได้กินปลาซีอีนะ ได้ปลาสะอีลืมแหนมเนื้อเลย มีแหนมเนื้อ ซื้อมาจากตลาด3 ก้อน
แซ่บแซ่บแซ่บ ท้องอร่อย ตรงท้องอร่อย แซ่บ สุดยอด คักขนาด กินได้ทั้งเกล็ดเลย อร่อย มันจะมันๆ จะออกมันๆ แซ่บไหม
แซ่บเกลือชูรส
เจ้าเกือบเบิด เขาก็เกือบเบิดพี่น้อง แซ่บหลาย
วันนี้นะคะก็ก้อยปลาสะอีนะคะ แล้วก็ย่างปลาสะอี ใช้อบเอานะ เพราะว่าไม่มีเตาถ่านนะคะ
ผู้ใดบ่เคยเห็น เดี๋ยวผมจะยกให้เบิ่งครับพี่น้อง ปลาสะอีมันสิเป็นจังซี่ครับ ปลาสะอี บ่แม่นปลาจีนนะครับ ปลาสะอีจากแม่น้ำโขง อันนี้เอามาจากอำเภอชนมาน จังหวัดอำนาจเจริญครับพี่น้องครับ ผมเป็นคนทางนั้น
แล้วก็ต้มปลานะคะ ก้อยปลา ขี้ปลา ปลาตัวหนึ่งก็ทั้งต้มทั้งขี้มันกินได้หมดนะคะ
ทั้งซอยทั้งก้อยครับ แซ่บ
มาวันนี้ก็เราก็กินให้ดูเพียงแค่นี้นะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าจ้า
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ